คุณผู้ชมครับและเกม 2 ในวันนี้นะฮะยังอยู่กันที่ร้านโคกสูงอิเล็กทริกซิตี้ช็อปนะฮะเกม 2 นั่งอยู่กับพี่สังเวียนตรงนี้แล้ว เลือกได้เกม 2 ก็คือเกมกรุสมบัติ หน้าที่ของพี่สังเวียนและพี่จักริดนะฮะหลังจากให้สัญญาณนะครับ ดีดสมบัติของเรานะฮะให้ลงกรุเราที่อยู่ข้างหน้าเท่านั้น ข้างหน้าเท่านั้นนะฮะใครครบ 3 เหรียญก่อนคนนั้นชนะ และถ้าเลยไปเป้าเขาหรือเลยไปเป้าเขาเขาได้นะฮะฉะนั้นน้ำหนักต้องระวังด้วยนะครับ อย่าแถมนะฮะอย่าแถมนะฮะและนี่เป็นเกมศึกกระชับมิตรนะฮะฉะนั้นพี่สังเวียนและพี่จักริดจับมือกันครับผม นี่ฮะนี่ฮะเป็นศึกกระชับมิตรนะครับถ้าพร้อมแล้วครับ กุสมบัติยกที่ 1 ระหว่างพี่สังเวียนและ PSI กบินบุรี เริ่มครับ มาแล้วฮะยกที่1ฮะดูท่าดีดของพี่สังเวียนฮะโอ้ไม่กล้าดีดแรงแล้ว เหมือนเข็ดเข็ดยังไงไม่รู้นะฮะเหมือนเข็ดเข็ดได้ไงโอ้โหนี่แม่นด้วยคุณผู้ชม แม่นด้วยฮะมาเร็วเลยฮะลูกแรกมาเร็วอย่างนี้ โอกาสจบเร็วสูงมาก ดีดเข้าเป้าอื่นนะ คุณผู้ชมครับ มีการเปลี่ยนฐานด้วยนะเขาย้ายฐานการผลิตเข้าไปเรื่อยนะ แกเล็งอย่างดีเรียบร้อยฮะอ้าวเร็วฮะพี่จะกินนั่งเฉยๆฮะพี่ ขอบคุณด้วยฮะ ขอบคุณนะฮะโอเคฮะ
อุตส่าห์มาอยู่มุมแล้วนะ
ผู้ใหญ่ให้ของครับผมขอบคุณนะครับผม ดู เม็ดนี้ผมมีลางสังหรณ์ว่าไม่เป้าใครก็เป้าใครแล้วฮะเรียบร้อยฮะเหลืออีกอันเดียวฮะเหลืออีกอันเดียวฮะเกมกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้ผมไม่แจกแล้วนะ
ไม่แจกแล้วเขาประกาศไว้แล้วว่าจะไม่แจกอดได้เลยนะฮะดูเขาไม่แจก <laughs> พี่จักริดบอกนั่งดูเฉยๆ และพี่จักริดของเรายังหามุมไม่เจอนะฮะ ยังทำเป้าไม่เจออุ้ยพอแรงก็แรงไปนู่นเลยฮะ พี่สังเวียนถึงกับเหนื่อยเลยทีเดียว อีกนิดเดียวโอ้โหตายแล้วทำไมมันยากมันเย็นขนาดนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยฮะ ขอบคุณครับนะฮะนี่คือการคืนนะฮะและเป็นการคืนที่ถึงกับชนะเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับและยกที่2แล้วนะฮะเดี๋ยวครับพี่ครับ เดี๋ยวครับและเดินทางมาถึงยกที่2นะฮะพี่สังเวียนนำไปแล้ว1-0นะครับอีกเกมเดียวถ้าน็อกเอาท์คราวนี้แจ็คพอตใหญ่เลยนะฮะรางวัลใหญ่ทั้งสายทั้งเสื้อทั้งจานเอาไปหมดเลย คุณผู้ชมครับดูฮะโอ้โหพี่จักริดปรับสนามเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็ยิงได้น่ากลัวเลยนะคุณผู้ชมครับโอ้โหใกล้เคียงทุกเม็ดใกล้เคียงทุกเม็ดโอ้โหตอนแรกนี่เหมือนกับเสียเปรียบเยอะมากนะฮะแต่ว่าพี่สังเวียนยังนำอยู่1ฮะและมาเร็วเลยฮะ PSI กบินบุรีฮะ โอ้โหน้ำหนักได้ฮะคันนี้ต้องดูทิศทางเรียบร้อยฮะ2อันเหลืออีกอันเดียวฮะอีกอันเดียวครับพี่สังเวียนครับอุ้ยแต่ละอันนี้ใกล้เคียงมาก เมื่อไหร่เท่านั้นเอง คุณ เอ๊ะเป็นยังไง เราสลับแก้วกันไหมเหมือนพี่จะชอบแก้วนี้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้บอกแล้วว่า พอเคลียร์สนามปั๊บนะ PSI กบินบุรีนี่หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับยกนี้ใครชนะน็อกเอาท์เลยนะครับเริ่มฮะ โอ้โหนี่มีการตั้งจิตอธิษฐานและทำใจก่อนยิงด้วยนะฮะว่าอย่าให้ลงเป้าเขา อ้าวแป๊กคนละทีฮะแป๊กคนละที แป๊กคนละที และดูพี่จักริดนะฮะ โอ้ยผมว่าน่ากลัวฮะน่ากลัวฮะโอ้ยอ้าวก็ไม่ยอมกันซะเมื่อไหร่แล้วครับคุณผู้ชมบอกแล้วว่าถ้าโอ้ยเกือบแถมเดินทางมาถึงยกสุดท้ายเนี่ยนี่ยอมกันไม่ได้นะต้องใส่สุดๆแล้วฮะและพี่จักริดโอ้ย มันเด้งออกมานิดเดียว ลงไปแล้วครึ่งเม็ดแล้วโอ้ยอีกเม็ดเดียวครับโอ้โหเลยนะฮะพี่สังเวียนครับต้อง <laughs> คือกะจะดีดเขาเบ้าตาเลย และเม็ดสุดท้ายของพี่จักริดโอ้ยเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับกลายเป็น2เท่าเหลือเม็ดสุดท้ายโอ้โหเม็ดสุดท้ายในเกมสุดท้ายเอาละฮะใครเข้าก่อนได้เปรียบฮะใครเข้าก่อนชนะเลยฮะใครเข้าก่อนชนะเรียบร้อยฮะโอ้ยเก่งครับ นี่คือความสนุกสนานนะครับจาก PSI กบินบุรีร่วมกับร้าน
สังเวียนดาวเทียมโคกสูงอิเล็กทริกสาขาตาพระยาครับ
สาขาตาพระยาตั้งอยู่แถวไหนครับพี่สังเวียนครับ
อยู่ติดกับธนาคารกรุงไทยสาขาตาพระยาครับ
โอ้น่าจะหาง่ายเลยนะฮะแต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆเบอร์โทรสักนิดนึง
หาง่าย
นะครับ
0861451471 แล้วก็ 0898183617 ครับ
นะฮะพี่สังเวียนยินดีให้บริการทุกวันเลยทีเดียวนะฮะคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันแสลงนะฮะ
ครับ
<laughs> คือเราแบบนำมานะนำมาอยู่ดีนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าเกมหน้า ตอนนี้พี่จักริดชนะ1แพ้1เดี๋ยวมาดูว่าเกมสุดท้ายแล้วใครจะได้ยิ้มนะฮะเราดูสกอร์รวมนะดูสกอร์รวมแล้วเกมหน้ารู้สึกจะเจอกับเจ้าถิ่นตัวจริงเลยฮะคุณผู้ชมครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะช่อง Mix Variety ฮะ PSI 67 ที่สนับสนุนเสื้อสวยๆให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคนเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวจะมีการแจกกันด้วย PSI High Speed ฮะสายนำสัญญาณที่ PSI ผลิตเองแล้วก็เอาความเป็นเบอร์หนึ่งของเราการันตีในคุณภาพเลยทีเดียวเสียดายพี่สังเวียนไม่ได้ไปเนาะไม่งั้นก็คงจะช่วยการันตีได้แล้วว่า PSI High Speed ของเราสุดยอดแค่ไหนนะฮะวันนี้เรา3คนจากร้านสังเวียนดาวเทียมลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่อ่ะพี่สังเวียนเอาทีเดียวเลยนะ ให้ทีนี้ทีเดียวนะถ้าลงนะ ผมให้เสื้อ5ตัว
เที่ยวไหนก็ได้นะฮะ
ไม่ได้ฮะ ตั้งนะโม3จบเลยนะฮะ เสื้อ5ตัว โดนจนได้ อยู่ดีๆไม่ชอบไง